ปลายมื้อนี้สาวเดือนมาทักทายพี่ทักทายน้องกับบรรยากาศบ้านเช่าคือเก่าละพี่น้องนะคะ
แม่พ่อขี่ไปใส่
พาชมบรรยากาศ ข้างนอกคุณลูก
ฮะ
นะข้างนอก
ฮะ
ข้างนอกถนนใหญ่ บรรยากาศ สุดยอดเลยพี่น้องนะคะ เงียบสงบร่มรื่นขนาดนะพี่น้องนะ ต้นไม้ใบหญ้าเฮาก็เขียวดีขนาดเลยพี่น้องตอนนี้นะคะ โอ้สุดยอด สาวเดือนก็มาทักทายพี่ทักทายน้องเนาะค่ะเนาะโดนแล้วสาวเดือนบ่ได้ เฮ็ดคลิป กับบรรยากาศบ้านเช่าโดน โดนแล้วพี่น้องเป็นอาทิตย์แล้วพ่อพี่น้องนะคะ โอ้หอยพี่น้องเอ้ยหอยหอยชมบรรยากาศรอบบ้านกันพี่หอยพี่น้อง ถ้าฝนตกก็สิประมาณนี้แหละค่ะขึ้นมาเกาะ สวยงามพี่น้องเอ้ยนะคะต้นไม้ใบหญ้าเฮา อัปเดตสถานการณ์นิดนึงนะคะทุกคนค่ะ
อือหือ
เมื่อเช้าในสาวเดือนก็ถ่ายลงไปแล้วล่ะถ่ายคลิปนึงเนาะพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องชมบรรยากาศ นะคะ
อ่ะออกกำลังกาย
เมื่อนี้สาวเดือนก็อัปเดตอีกจักน้อยก่อนพี่น้องนะคะทักทายพี่ทักทายน้องหน้าบ้าน
แม่นะว่าออกกำลังกายอ่ะ
เดี๋ยวค่อยออกลูกเดี๋ยวค่อยออก
เห็นว่ามันไม่ได้